สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสาธิตการใช้งานรถตัก เก้าสามหก เริ่มจากการเปิดประตู เสียบกุญแจแล้วก็บิดนะครับ อันนี้จะเป็นการล็อก เสียบกุญแจแล้วก็บิดกลับก็จะเป็นการเปิด เปิดโดยการกดปุ่มแล้วก็เปิดได้เลย เปิดประตูแล้วนะ เปิดออกมาตรงนี้นะครับจะมีสลักล็อกอยู่ เราสามารถล็อกเปิดค้างไว้ได้เลย พอเราจะปิดประตูนะครับ ก็กดสลักลง และสามารถล็อกได้ปกติ รถนะครับจะมีอุปกรณ์สำหรับใช้งานต่างๆ ตรงนี้จะเป็นเบรกมือ เหมือนรถยนต์ทั่วไป เกียร์ ตัวนี้จะเป็นเกียร์เดินหน้า เกียร์ว่าง ถอยหลัง เกียร์ว่างจะมีสามล็อกนะครับ มี front กับ rear ทีนี้จะมีเป็นเกียร์หนึ่งกับเกียร์สอง ถ้าเราเข้าเกียร์เดินหน้าปุ๊บ เราก็จะเข้าเกียร์หนึ่ง รถก็จะเดินหน้า อันนี้เป็นเกียร์ว่าง อันนี้เป็นเกียร์สอง รถจะวิ่งเร็วขึ้น อันนี้อยู่ในตำแหน่งของเกียร์ว่าง เกียร์เต่ากับเกียร์กระต่าย เกียร์เต่าเนี่ยใช้เวลาเราทำงานตามหน้างานแล้วแต่ว่าจะเป็นตักหินตักทรายตักข้าวโพดหรือว่าตักมันสำปะหลังข้าวเปลือกนะครับ ก่อนที่เราจะดันลงนะครับ เกียร์เดินหน้าถอยหลังหรือเกียร์หนึ่งเกียร์สองเนี่ยต้องอยู่ในตำแหน่งเกียร์ว่างนะครับ ต้องจัดให้อยู่ในตำแหน่งเกียร์ว่าง ถึงจะสามารถเข้าเกียร์เต่ากับเกียร์กระต่ายได้นะครับ ขึ้นขึ้นข้างบนเนี่ยจะเป็นเกียร์กระต่าย ลงข้างล่างจะเป็นเกียร์เต่า เกียร์กระต่ายใช้สำหรับวิ่งหลังถนนหรือว่าจะวิ่งระยะทางไกลๆสามารถวิ่งเร็วได้นะครับ ส่วนเกียร์เต่าดันลง เกียร์เต่าใช้สำหรับหน้างานทำงานจริงๆ ไม่ควรใช้เกียร์กระต่ายไปดันหรือตักของนะครับ จะทำให้แผ่นคลัตช์สึกหรอได้เร็วขึ้น และจำเป็นที่ต้อง overhaul เกียร์ ซ้ายมือนะครับ เป็นแป้นทิฟฟี่เบรก จะเป็นเบรกลมนะครับ เป็นเกียร์ออโต้ ขวามือนะครับ ขวามือจะเป็นแป้นคันเร่ง คันเร่งแล้วก็เบรก ซ้ายเบรกขวาคันเร่งนะครับ แล้วก็ในส่วนของ control ขวามือจะเป็น control ที่ใช้สำหรับควบคุมแขนและบุ้งกี๋ มียกขึ้น วางแขนลง งับบุ้งกี๋เข้า หรือว่าหงายเทบุ้งกี๋นะครับ มีสี่ทิศทาง ส่วนนี้จะเป็นสวิตช์แอร์ สามารถเปิดปิด เปิดแอร์ เปิดพัดลม เปิดน้ำยานะครับ อันนี้จะมี แล้วแต่รุ่นนะครับ แล้วก็แล้วแต่ลูกค้าจะสั่งหรือไม่สั่งว่าจะต้องติดแอร์หรือเปล่า และพวงมาลัยอ่ะเริ่มเริ่มจากตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นแรงดันลมนะครับ แรงดันลมที่ใช้สำหรับเบรกนะครับ ถ้าอยู่ในสีเขียวแสดงว่าลมปกติ ถ้าอยู่สีแดงลมเริ่มน้อยแล้วนะครับ อ่าหน้าปัดถัดมาจะเป็นเครื่องยนต์ อุณหภูมิความร้อนของน้ำที่ใช้หล่อเลี้ยงเครื่องยนต์นะครับ ถ้าขึ้นถึงสีแดงนะแปลว่าอันตราย ถ้าอยู่ในระหว่างสีเขียวนี่เป็นปกตินะครับ ตัวนี้เป็นแรงดันน้ำมันเกียร์ ถ้าเราสตาร์ทแรงดันจะขึ้นอ่านั่นคือปกตินะครับ เดี๋ยวจะลองสตาร์ทให้ดู อันนี้คือแรงดันน้ำมันเกียร์ปกตินะครับ สามารถเอาไว้เช็คว่าแรงดันน้ำมันเกียร์มาไหม ถ้าแรงดันน้ำมันเกียร์มาแสดงว่าปั๊มทำงานปกติ ตัวต่อมาเป็นแรงดันน้ำมันเครื่องนะครับ แรงดันน้ำมันเครื่อง ถ้าเราสตาร์ทเครื่องยนต์ก็จะหมุน เขาก็จะส่งน้ำมันเข้าไปเลี้ยง มันก็จะส่งมาที่เกจวัดแรงดัน ทำให้รู้ว่าปั๊มน้ำมันเครื่องทำงานปกติ แต่นะครับ และมีไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยวจะโชว์บนหน้าจอนะ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา อันนี้จะเป็นไฟหัวเก๋งและไฟหน้าจอ อันนี้เป็นไฟหน้า ถัดมาฝั่งนี้เป็นที่ปัดน้ำฝนนะครับ และมีพัดลม พัดลมหัวเก๋ง อันนี้เป็นไฟสูงไฟต่ำ ตัว control นะครับ ถ้าเราดันกลับ เป็นการยก ยกแขนขึ้นนะครับ ทีนี้ถ้าเราดันไปข้างหน้า จะเป็นการ วางแขนลง ทีนี้ถ้าเราดันเข้าหาตัว จะเป็นการเก็บ บุ้งกี่นะครับ นี่คือเก็บบุ้งกี่ ทีนี้ถ้าเราดันออกจากตัว จะเป็นการเทบุ้งกี่ เป็นสี่ทิศทางนะครับ ดันขึ้น ดึงขึ้นก็คือยกแขนขึ้น ดันออกไปก็คือวางแขนลง อันนี้ดันออกไป อันนี้ดึงขึ้นเป็นการยกแขนขึ้น ดึงเข้าหาตัว เป็นการเก็บบุ้งกี่และถ้าดันออกจากตัวเป็นการเทบุ้งกี่หน้าจอจะโชว์ สถานะแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ชั่วโมงการทำงานอ่าตอนนี้แบตเตอรี่อยู่ที่ ยี่สิบหก โวลต์ พอเราบิดสวิตช์กุญแจแล้วจะมีปุ่มสตาร์ทนะครับ ปุ่มนี้กดสตาร์ท พอเราจะดับเครื่องนะ เราก็ปิดสวิตช์กุญแจ ดึงดับครับ ส่วนตัวภายนอกของตัวรถนะครับที่ อยู่นอกหัวเก๋งพอเราลงมาจากรถ ตรงนี้ก็จะเป็นถังน้ำมันไฮดรอลิกจะมีป้ายเขียนบอกไว้นะครับถังน้ำมันไฮดรอลิก เวลาเช็คน้ำมันไฮดรอลิกคือต้องยกแขนขึ้นให้สุดและดูว่าน้ำมันมันตกลงมา ถึงถึงจุดไหนถ้ามันน้อยเกินไปเนี่ยแสดงว่าน้ำมันมันน้อย ก็ให้เติมเพิ่มเติมให้เต็มหลอดนะครับถือว่าน้ำมันไม่ขาดอยู่ประมาณสิบสามเลขสิบสามก็ถือว่าได้อยู่ อ่ายางนะครับยาง แล้วแต่ขนาดของรถรุ่นของรถนะรุ่นนี้ใช้ขอบ ยี่สิบจุดห้า เจ็ดสิบขีดสิบหก นะครับ ตรงนี้จะเป็นตัวห้องเครื่องนะเปิดฝากระโปรงขึ้นมา ก็จะมี เครื่องยนต์หม้อน้ำ และส่วนประกอบต่างๆไม่ว่าจะเป็นเทอร์โบ ปั๊มลมไดชาร์จไดสตาร์ทเหมือนเครื่องยนต์ทั่วไปนะครับแล้วก็มีระบบลมมีตัวตัดลม หม้อน้ำก็จะมีหม้อพักน้ำเครื่องยนต์เป็นเครื่องยุนไนนะครับการวัดน้ำมันเครื่องอยู่ฝั่งนี้ ตรงนี้เป็นเครื่องยนต์ตรงนี้เป็นส่วนของเกียร์นะครับถัดมาก็จะเป็น ตัวนี้จะเป็นช่อง แบตเตอรี่นะครับ ช่องแบตเตอรี่ สองลูกลูกละสิบสองพ่วงกันเป็นยี่สิบสี่นะครับ ใช้แบตยี่สิบสี่ อ้อมมาฝั่งนี้ ท้ายรถก็จะมี ตัวสำหรับพ่วง ในกรณีที่เผื่อจำเป็นต้องใช้นะครับ มีไฟส่องสว่างท้าย ฝั่งนี้ก็สามารถเปิดกระโปรงได้เหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นเจอห้องเครื่องตรงนี้จะเป็นคอมแอร์คันนี้ติดแอร์แล้วมีคอมแอร์ มี ตัวนี้จะเป็นคอย oil cooler ระบายความร้อน แล้วก็มี กรองดักน้ำกรองน้ำมันเครื่องกรอง โซล่านะครับส่วนของข้างบนก็จะเป็น กรองอากาศนะครับกรองอากาศ ตัวนี้เป็น คอยล์ร้อนของแอร์และ dryer ต่อสายลงมามาฝั่งนี้จะเป็นถังน้ำมันดีเซลนะครับมีป้ายบอกชัดเจน ตัวนี้จะเป็นปุ้งกี ศูนย์จุดเก้า คิว ตามขนาดของรถนะครับใช้ตักหินตักทราย ข้อมูลและก็ วิธีการใช้งานสำหรับรถตักนะครับรุ่น เก้าสามหก ครับผม